ครั้งนี้เนี่ยต้องยกความชื่นชมให้กับมิจิกระจกชอบมากอยากจะถอดแล้วไปไว้ที่บ้านเลยทีเดียว
ไม่ได้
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 เอากลับบ้านไหม
ไม่ได้สิ
เอาไม่ได้ไง
ไม่ได้
ก็เราเสียตังค์มาแล้วเรากลับบ้านไม่ได้ไงมิจิ
ไม่ได้ไม่ได้สิ
นิดนึง
ไม่ได้
ครึ่งขวด
ไม่ได้
โอ้ไม่ใช่โซฟาธรรมดาแต่ว่าเป็นโซฟาเอาไว้ซ่อนเงินภรรยาขอตังค์หน่อย
ทำอะไรอยู่
กำลังสำรวจห้องอ่ะโอ้โหห้องดีมากเลยมิจิ
ใช่ไหมอยู่นานๆก็เลยเลือกโรงแรมนี้
เออ รอโหทุกคนทีแรกกะว่าคือครั้งนี้เรามาเที่ยวเนาะกะว่าจะแบบเออไม่รีวิวไม่ได้อะไรหรอกทำไมทำมาพอเข้าห้องแล้วโอ้ห้องแบบดีมากเลยอะรู้สึกว่าเหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์อะเลยแบบถ่ายไหมถ่ายถ่ายวิดีโอนี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
อืมถ้าอยู่
อะไรอยู่อะ
でもねちょっとだけなむ
ทำไมอ่ะหน้ามืดเหรอหน้ามืด
反対側がいいんだよ。
อย่างงี้เหรอเอาไม่จิถือ
何何オッケー。
เอา โหดูวุ่นวายวะอย่าดูวุ่นวาย
オッケー。
อย่างงี้โอเคปะ
なさい、なさい。
หน้าใสขึ้นทันทีอ่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดคลิปแบบผู้พับเปิดคลิปอย่างนี้เลยนะอ่ะโอเคเซโนะน้องโมน้องโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่
オッケー。สวยขึ้น どうもどうもกินอยู่ดี はいはい
ดีแน่ๆนะคะทุกคนวันนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเรามากันที่จังหวัดฟุกุโอกะ
福岡
คิดว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยแบบมาเที่ยวฟุกุโอกะเยอะมากหรืออยากที่จะพักโรงแรมแบบดีๆถูกต้องป่ะเราก็เหมือนกันเรามาเที่ยวอะเราก็อยากพักโรงแรมดีๆครั้งนี้เนี่ยต้องยกความชื่นชมให้กับมิจิเพราะมิจิเป็นคนแบบหาโรงแรมนี้นั่นเอง
ね。นี่
แล้วทุกคนมันดีมากอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ทางเข้าก่อนเลยดีกว่าอันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าเดินทางของกิ๊กกับมิจิ
ยอง
คือวางไว้แบบไม่เกะกะเลยเพราะว่าโรงแรมนี้นะเขาประตูเปิดไปด้านนอก
โอ้โห
เห็นป่ะเออปกติเนี่ยประตูโรงแรมเขาจะเปิดมาด้านในอันนี้พอเปิดไปด้านนอกปุ๊บมันก็จะแบบไม่ชนกับของของเราอันนี้ถือว่า work คราวนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีแบบเห็นป่ะมีไม้แขวนเสื้อเยอะมากรวมถึงสเปรย์อันนี้กิ๊กลองฉีดไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เป็นสเปรย์แบบดับกลิ่นเวลาไปร้านข้างนอกกินข้าวอิซากายะดื่มเก๊กฮงเก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ยมีกลิ่นก็ฉีดได้
อันนี้โฮมด้วย
เนี่ยกลิ่นมาแล้วกลิ่นหอมมากนะไม่จิเนาะแต่เห็นไม้แขวนเสื้อเยอะอย่างนี้เป็นเพราะว่าทุกคนดูห้องนี้
นี่ โอ้โห
มีตู้ตู้นอนไม่ใช่มีตู้ซักผ้ามีเครื่องซักผ้าแต่ที่สำคัญดูนี่มีน้ำยาซักผ้าไว้ให้ด้วยมิจิ
ดีมาก อืม
เราไม่ต้องไปซื้อเลยดีปะคือถ้าใครแบบมาหลายวันนี่คือต้องซักผ้าเนาะดีมากซักผ้าในห้องได้เลยข้างบนนี้เนี่ยจะมีเตาไมโครเวฟเวลาซื้อของมาก็มาอุ่นได้หรือว่าซื้อมาตอนกลางคืนตอนเช้าอะไรเงี้ยกินตอนเช้าก็มาอุ่นได้หรือว่าสะดวกสบายเหมือนอพาร์ตเมนต์อะ
ใช่ครั้งนี้ให้เห็นด้วย
เอาจริงเหรออ๋อนอกจากซักผ้าแล้วยังอบแห้งได้ด้วย
ใช่するよโอ้โห
เลิศเลิศมากอ่ะแล้วหันมาฝั่งนี้จะมีแบบกระจกกระจกชอบมากอยากจะถอดแล้วไปไว้ที่บ้านเลยทีเดียว
ไม่ได้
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 ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเตารีดเอาไว้แบบรีดกางเกง
นี่กางเกง
รีดกางเกงแบบเปิดมาปุ๊บรีดแต่กิ๊กไม่เคยใช้เหมือนกันนะส่วนใหญ่พวกคนทำงานเขาจะจะใช้กันเนาะแต่ว่ายังไม่หมดเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ตรงนี้ทุกคนโคตรดีเลยอะตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับที่ล้างจานแบบเล็กๆอะไรเงี้ยเนาะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะชงกาแฟกาแฟอะไรได้แต่มากไปกว่านั้นเป็นมินิครัวทุกคนจะแบบ มินิครัวได้ไงวะมินิครัวต้องทำกับข้าวได้สิใช่ทำกับข้าวได้แกดูข้างล่าง
ทำได้เต็ ง
เขาจะมีเหมือนกับเป็นเตาไฟฟ้าให้ด้วยแล้วก็แบบเอามาวางตรงเนี้ยเสร็จแล้วเราก็แบบเสียบปลั๊กแล้วก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้คือสไตล์กินอยู่ดีอะเนาะแบบไปซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อมาเนื้อแบบดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมาทำซุกี้ทำอะไรกินก็ได้รวมถึงพวกหม้ออะไรต่างๆโรงแรมเขามีให้ยืมด้วยเลิกให้ยืมฟรีด้วยนะแต่มากไปกว่านั้นนี่นี่นี่
ฟรีด้วย
นี่มีจานช้อนส้อมต่างๆแก้วดีปะ
ดีมาก
เวลาทำกับข้าวอะไรเงี้ยถือว่าไม่ลำบากเลยอยู่ที่เนี่ยข้างล่างสุดนะก็จะเป็นตู้เย็นด้วยทุกคน
ให้อยู่
ถือว่าเป็นมินิครัวปกติเป็นมินิบาร์ตอนนี้เป็นมินิครัว
<laughs>
<laughs> อ่าเดี๋ยวมาฝั่งนี้มีห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำในตัวอะไรพาไปดูข้างใน นี่จ้า อยากจะบอกว่าห้องน้ำกับห้องอาบน้ำแบบใหม่แล้วก็กว้างมากเลยนะเมจิ
ね。
คือกว้างจริงอะทุกคนดูแก อ่างแบบ
โอ้โห
ฉันยืดขาได้อะยืดขาแบบยืดยืดแบบยืดได้สุดเลยอะนี่แต่มากกว่ากันนะทุกคนอันนี้พวกสบู่แชมพูอะไรเงี้ยเขามีให้เป็นของโพลา
โอ้ โอ้โห
เอากลับบ้านไหม
ไม่ได้สิ
เอาไม่ได้ไง
ไม่ได้
ก็เราเสียตังค์มาแล้วเรากลับบ้านไม่ได้ไงมิจิ
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึง
ไม่ได้
ครึ่งขวด
ไม่ได้
โอ้ นิดนึง
ไม่ได้
ต้องใช้ที่นี่อย่างเดียว
ใช่
<laughs> ฉันนี่ก็คือจะเอากลับอย่างเดียวพอเห็นของดีเออพอหันมาตรงนี้คิดว่าอุปกรณ์เขาแบบว่าครบครันหมดเลยนะคะมีทั้งชักโครกมีอ่างอาบน้ำอะไรเงี้ยแบบมีม่านปิดแยกสัดส่วนอย่างดีแล้วก็ดูหูผ้าขนหนูเยอะมากผ้าขนหนูเยอะมากคือห้องนี้นอนได้กี่คนวะเนี่ยผ้าขนหนูคือแบบว่าเอาไปเลยแกใส่ไปเลยจัดเต็มอะไรเงี้ยห้องนี้พักได้สองคนแล้วแบบกระจกใหญ่นะและยิ่งทำให้ห้องนี้ดูกว้างอะไรวะโอเคไดร์เป่าผมก็มีให้อุปกรณ์ถือว่าครบหมดแล้วนี่เพดานสูงไม่ใช่ดู
なんかタオルいっぱいやな。สองคน สุนเนาะ
ขนาดกิ๊กอะชูแขนอย่างเงี้ยยังแบบไม่ถึงเลยนะสูงมากทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนต่อ นี่จ้า
โอ้โห
และนี่คือห้องนอนเตียงใหญ่มากคือต้องบอกก่อนว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเตียงไซส์ของเขาเนาะต่อให้บอกว่าใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังใหญ่สู้ประเทศไทยไม่ได้แต่อันนี้เนี่ยถือว่าใหญ่ใหญ่ระดับเตียงใหญ่ประเทศไทยเลยนะมีชุดนอนให้ด้วยกิ๊กก็ชอบโรงแรมที่มีชุดนอนเพราะว่าเราก็แบบไม่ต้องเตรียมมาเองถือว่าสะดวกสบายนั่นเองนะคะห้องแบบกว้างขวางมากแล้วก็ถือว่าโปร่งมากเลยนะแต่ที่กิ๊กชอบมากตรงที่ทุกคนดูแบบดีไซน์เขาดิเขาจะใช้แบบเป็นไม้
อืม
และมีความแบบกึ่งเหมือนรีสอร์ทแบบ relax หน่อยเนาะ
สวยนะ
สวยตรงหัวเตียงนะคะจะมีพวกปุ่ม control มีปลั๊กแล้วก็มีพวกสาย ยู เอส บี ด้วยถือว่าสะดวกสบายสามารถที่จะชาร์จแบตแล้วก็วางโทรศัพท์บนหัวเตียงได้เลยอันนี้ถือว่าพื้นที่แบบดีมากตรงปลายเตียงนี่ที่เมจินั่งอยู่
มีเจชอบสุดที่นี่
เมจิชอบสุดกิ๊กก็ชอบทุกคนดู
โอ้
จะมีเหมือนเป็นเก้าอี้เก้าอี้กึ่งโซฟานะ จะมีทั้งหมดสองด้าน
ね。
แล้วตรงกลางเขาทำได้ดีมากเลยนะเขาทำแบบเหมือนเป็นโต๊ะอยู่ตรงกลางนะคะ แบบเวลาซื้ออะไรมาอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบนั่งกินได้แล้วแบบทุกคนจินตนาการกลางคืน เห็นวิวเมือง จะมีไฟแล้วเขาจะมีแบบเหมือนเป็นไฟประดับอยู่ตรงหัวมุมอย่างเงี้ย
อืม สวยมาก
เหมือนแบบดินเนอร์ได้ไหมซื้อแชมเปญมาวางไว้แล้วก็กินแล้วก็ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดินเนอร์ไม่ต้องไปร้านอาหารได้เลยอะเนี่ยแล้วดูโต๊ะนั่งเนี่ยนั่งด้วยกันแบบดีมากเลยอะแต่ทุกคนชอบตรงนี้
ね。สวยมาก อะไร
โซฟาตัวนี้ไม่ใช่โซฟาธรรมดา แต่ว่าเป็นโซฟาเอาไว้ซ่อนเงินภรรยา เพราะว่านี่ไม่ใช่ข้างล่างเป็น safety box โอ้โห
โอ้โห
ดูเก็บเงินไว้ในนี้เลยจ้า แล้วก็ปิดไว้ทำเนียนๆไม่มีอะไร จริงๆ ตังค์อยู่ในนี้ สุดท้ายกะจะซ่อนภรรยาสักหน่อยทำไปทำมาตอนเช็คเอาท์ลืม <laughs> รู้ตอนท้ายจ้าเดี๋ยวพาดูต่อยังไม่หมด
なんだれ
อุปกรณ์เขาเยอะมากเลยเว้ยอันนี้คืออะไรวะแป๊บนึงนะเฮ้ยกระจก
กระจก
มีกระจกด้วยเอาไว้แต่งหน้าสำหรับผู้หญิงนั่นเองนะคะ
สำหรับแต่งหน้า
อุปกรณ์เขาแบบครบครัน ข้างล่างจะมีพวกถังขยะแล้วก็มีเครื่องกรองอากาศ ตรงข้างนี้ก็จะมีทีวีบานใหญ่
ทีวี
กิ๊กมองว่าเขาจัดระบบได้แบบลงตัวเฮ้ยนี่เพิ่งมองเห็นไม่จีดูใต้โต๊ะใต้โต๊ะมีปลั๊กด้วยชาร์จแบตได้ด้วยอ่ะมีสองฝั่งเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยดีมากเลยเนาะเป็นไงทุกคนคือเขาอะใช้พื้นที่ได้ดีมากแล้วก็วางสัดส่วนได้แบบดีมากเลยนะคิดว่าถือว่าครบเป็นการมาพักโรงแรมแต่ว่าเหมือนอยู่คอนโดมิเนียมอยู่อพาร์ตเมนต์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะโดยเฉพาะใครที่มาเที่ยวหลายๆวันแล้วมีสัมภาระมาเยอะอยากพักแบบสบายๆอยู่ใจกลางฟุกุโอกะแต่ว่ามีเครื่องซักผ้าเหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์ญี่ปุ่นคิดบอกเลยโรงแรมนี้ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวมากเออกดไลค์แต่ว่ายังไม่หมดโรงแรมในบรรยากาศเนี่ยสวยมากเลยทุกคนตั้งแต่ front แบบล็อบบี้ดูดีมาก
นี่
และที่สำคัญการบริการคือแบบอัดจัดแน่นตั้งแต่ amenity เนี่ยมีให้ทุกอย่างเลยนะ
เยอะมาก
แล้วสามารถที่จะไปหยิบเองอยากได้อะไรก็หยิบมาได้เลยและที่สำคัญตั้งแต่ตอนเช็คอินเราสามารถที่จะไปหยิบกาแฟเราออกมาแล้ว
กาแฟ
มีทั้งกาแฟเย็นและก็กาแฟร้อนที่ให้ดื่มแบบไม่อั้นกี่แก้วก็ได้คุ้มปะ
โอ้สุดยอด
สุดยอดมากโอ้โหแต่โรงแรมดีขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู location ดีกว่าว่าโหดีขนาดนี้สวยขนาดนี้แล้วเนี่ยครบครันขนาดนี้ location จะดีหรือเปล่านี่ทุกคนคือจากโรงแรมนะคะเดินมาสามนาที
โย สามนาทีเอง
ก็จะถึงทางออกที่หกนั่นเองทุกคนก็ถือว่าเดินทางมาสะดวกมากสถานีรถไฟชื่อว่าอะไรมิจิ
เทนจินมินามิ
เทนจินมินามิจริงๆอะนั่งจากสนามบินก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็หาของกินง่ายมากคือตลอดรอบสายตากินได้มีแต่ร้านอาหารแต่ตอนนี้ฝนตกอ่ะฝนตกนี่คือร่มนี่คือไม่ได้เสียตังค์นะทางโรงแรมให้ยืมฟรีอีกด้วยนะใจดีใจดีมิจิ
ねはいよ。
ฝั่งตรงข้ามนี้อะไรเนี่ย
ハン大丸。
ห้างไดมารุโอ้โห
はいよ。
คือใครใส่ช้อปปิ้งก็คือสะดวกมาก เดินจากห้างก็ประมาณสี่นาที หรือว่าจากสถานีขึ้นมาที่ห้างก็ได้ใช่ไหมสะดวกมากทุกคนดูนี่ห้างอยู่นี่จ้ะ แล้วโรงแรมก็อยู่ตรงนู้น แล้วก็สมมติถ้าเราเข้าห้างใช่ป่ะ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นสถานีรถไฟ มีเมืองใต้ดินด้วยเหรอ ช้อปปิ้งได้เหรอ
ช้อปปิ้งได้สิ
ขอตังค์หน่อย
ไม่มีตังค์
ไหนบอกช้อปปิ้งได้ไง สะดวกมากตอนนี้ทุกคนคือแบบลงมาเมืองใต้ดิน
ね、それは。
แล้วคือแบบใหญ่มากเลยนะ เมืองใต้ดินเนี่ยจะอยู่อยู่ใกล้โรงแรมเลย
ね。
จริง ๆ เดินมาประมาณ ห้า นาที ถ้าเราเดินเข้าห้างใดมารุก็ลงไปที่ชั้นใต้ดินได้เลย มันก็จะมีทั้งเสื้อผ้า ขนมของกิน
ของกินด้วย
มีทุกอย่าง แล้วอย่างวันนี้ฝนตกใช่ปะคนก็มาอยู่ในใต้ดินกันจ้า เดินไปเดินมาเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วจ้า ดีมากเลยเนาะ ใกล้มาก ซุปเปอร์ก็มีอยู่ใต้ดินด้วยทุกคนดูนี่ โอ้นู่นใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยอะนี่ทุกคนอย่างเงี้ยเกี๊ยวซ่าใช่ป่ะ ห้องเรามีครัวใช่ป่ะ ก็ซื้อไปทำได้ ดีอุ้ยถูกมากทุกคนดู อันนี้เป็นเนื้อวากิวนะคะ แพ็คหนึ่งลดราคาด้วย แพ็คนี้เนี่ยลดราคาเหลือประมาณเจ็ดร้อยบาท เนื้อวากิวนะจ๊ะ เนี่ยมีห้องครัวมันดีอย่างนี้นี่เองเนาะ
ね。
คือแบบว่าเอาไปย่างกินได้ใช่ไหมมิจิ
ได้กินได้
เป็นไง ทุกคนดูซุปเปอร์นี้ของถูกมาก ดูซาชิมิจ้าแซลมอน ดูร้อยห้าสิบบาท ถูกมาก นี่ถูกมากกว่านี้ปลาบุหรี่อย่างเงี้ยเห็นปะ แพ็คหนึ่งแพ็คนี้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยบาท โคตรถูกเลยอะ ชอบชอบไหมมิจิโรงแรมนี้
อืม ชอบ
อันนี้คือใกล้โรงแรมมากเลยนะ
ねเดินมาแป๊บเดียว
เดินมาแบบแป๊บเดียวคือถึงเลยนะจ๊ะ จะเป็นร้านแบบว่ายาไตแล้วว่าร้านข้างทางทุกคนดูดิ แล้วคือแก้วร้านนี้โคตรเจ๋งอะมิจิชอบ มันจะทำให้แบบเย็นตลอดเวลาเนาะ
はいよ
มาฟุกุโอะกะนะคะว่าทุกคนก็จะต้องร้านอาหารข้างทาง และจากโรงแรมนะ เดินมาประมาณแบบสามนาที
สามนาทีถึงนะ
สามนาทีก็คือถึงเลย เรียกว่าทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยหาของกินง่ายรวมถึงร้านแบบข้างทางแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่เล้งไม่บอกชื่อโรงแรมเลยนะ โรงแรมที่เราพักในครั้งนี้มีชื่อว่า
東京ステイ。
Tokyu Stay นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะไปจองกันได้ เพราะว่าห้องแบบมีแบบหลาย type แต่สำหรับกิ๊กกับมิจิก็คือแบบ เออ ชอบแนะนำใครมีแผนไปเที่ยวฟุกุโอะกะและหาโรงแรมอยู่ แนะนำโรงแรมนี้เลยจ้า